ผักเสี้ยนฝรั่งดองนะจ๊ะเนาะผักเสี้ยนฝรั่งดองนี่เขาสิมาแกงใส่เห็ดจ้ะใส่เห็ดอันเห็ดอันอิหยังก็เห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมซื้อจากห้างจ้ะขัวใส่กระดูกหมูดอกมาแกงแล้วสิใส่ส้มผักเสี้ยนแทนแทนนั่น ส้มบักขามนี่จ้ะแซ่บกันเด้อจ้ะพี่น้องดัดแปลงกินเมนูอยู่ต่างแดนจ้า ผักเสี้ยนดองแกงใส่เห็ด ใส่กระดูกหมูอ่อน อันนี้ผักเสี้ยนดองนี่ต้องแกงใส่เห็ดอัน เห็ดเข็มเห็ดเข็มกับเห็ดอันนางฟ้าเห็ดนางรมเท่านั้นเด้อจ้ะเนาะถ้าเห็ดผึ่งฝรั่งนี่มันแกงมันสิเป็นอีกอย่างหนึ่งจ้ะ ก็ลองเบิ่งจ้ะเพราะว่าอัน อันก็ลองคือกันจ้ะ <laughs> อิ๊วลองสูตรผักเสียนแกงใส่เห็ดนี่ดองให้เป็นแล้วออกสมน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ออกสมน้อยๆเข้มๆแล้วเขาก็มา แกงใส่เห็ดใส่กระดูกหมูจ้ะนี่ตาเสียบปะจ้า
มามาเป็นมาลองซิมเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดกินครั้งแรกแล้วจ้ะแกงส้มผักเสี้ยนฝรั่งใส่อั่น ใส่เห็ดนางฟ้าแล้วก็กระดูกหมูด้วยจ้ะเนาะอืมเดี๋ยว ทอดกระดูกหมูใส่ก่อน ผมที่ทอดไปนี่จะลูกเต้าแล้วเลี้ยงแล้วง่ายไปเดียว อืม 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 คล้ายๆผักกาดดอง แต่ก็สิบ่คือปานใดแต่ก็โอเคอยู่ อืม อืมดัดแปลงกินเนาะจ้ะเนาะ อืม คล้ายๆผักกาดดอง คันดองเรามาแกงมันก็คือคล้ายๆกับผักกาดดองเลยจ้ะ ผักเสียดดอง อืม อืม คันดองแล้วไปตุ๋นใส่อั่น ใส่กระดูกหมูคือสิแซ่บคือกันกับผักกาดดองเลยจ้ะ อืมมื้อนี้ลองครั้งแรก ผักเสี้ยนฝรั่งดอง สิเว้าก็เว้าเนาะ คันดองแล้วมาเฮ็ดใส่ แกงใส่กระกระดูกหมูนี่สิรสชาติคือผักกาดดองเลยจ้ะ อันนี้ซิมครั้งแรกเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮ็ดกินครั้งแรก คล้ายๆกันเลยจ้ะพี่น้องบ่ต้องพึ่งผักกาดดองเลยจ้ะ อันนี้สูตรดองเค็ม สูตรแบบดองมันเป็นสูตรแบบคั้นคั้นส้มเด้จ้ะ สูตรแบบดอง ดองน้ำเกลือ แต่ถ้าสูตรคั้นส้มนี่สิเป็นคั้นส้มสามมื้อกินได้เลย อันนี้ดองน้ำเกลือว่าซั่นเถาะ คือจั่งกับผักกาดดองเลย อืม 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 หูแล้วบัดนี้ดองใบนี่ผักเสียนฝรั่งนี่เอามาแกงนี่คือจังแทนใส่ผักกาดดองนี่จ้ะ อืม อืม มันมันเนี่ย มักหลายว่าสิบ่กินก็อดบ่ได้ อืม ไปแล้วจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ดัดแปลงเมนูกินเอา ในต่างแดนจ้ะ